สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการ แนะนำ วิธีการเปลี่ยนหน่วยของ ตัวเลขนะครับ ซึ่งผมไปเจอคำถามจากเว็บบอร์ดของ เว็บไซต์ thaicreate.com มานะครับ ก็คือ อยากให้ หน่วยของตัวเลขที่กำหนดนะครับ เปลี่ยนไป ตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือ ถ้าอยู่ในหลักไม่เกินล้านนะครับ ก็จะเป็น ตัวเลขในหลักพันแล้วก็ต่อด้วยตัว K นะครับ ก็ ตัว K ก็น่าจะย่อมาจากคำว่ากิโลนะครับ ก็คือหลักพัน เช่น 20,000 ก็จะเป็น 20K นะครับ นี่คือคำตอบที่ ต้องการนะครับ ก็คือถ้าเป็น 20,000 ก็เป็น 20K นะครับ ถ้าเป็น 25,300 นะครับ ก็อยากให้แสดงเป็น ในคำถามนั้นต้องการ ให้ปัดเศษนะครับ ก็คือ 25K เพราะว่า หลัก 300 นะครับ น้อยกว่า 5 ก็ ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน round แล้วก็จะปัดลงมาเหลือ 25K ต่อมานะครับ 255 หลักร้อยเป็นเลข 5 นะครับ เลข 5 ก็จะเป็น 25.5 .5 ปัดขึ้นไปก็จะเป็น 26K นะครับ ตามตัวอย่าง ที่เขาต้องการนะครับ ในส่วนของตัวต่อมาคือ 2 ล้านนะครับ ตัวสุดท้ายนี้ ผมเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ ย้ายไปใส่หลักพันข้างหน้า ก็ถ้า ตามที่นับแบบปัดเศษนะครับ ก็ 1,430 1,400 ก็เป็น 1.43 ปัดเศษนะครับ ก็เหลือแค่ 1 นะครับ ดูที่ตัวสุดท้ายนะครับ 2 ล้าน 2 ล้าน3แสนนะครับ 2 ล้าน ถ้าหลักล้านต้องการให้เป็นตัว M ก็จะเป็นคำว่าเมกะนะครับ 2 ล้าน3แสนก็จะเป็น 2.3 M นะครับ ซึ่งถ้าปัดเศษก็น่าจะเป็น 2 ถ้วน ซึ่ง data ผมได้เขียนฟังก์ชัน set unit ไว้นะครับ ก็คือ พอเราวนลูปนะครับ data ออกมาแล้วก็จะทำการ set unit นะครับ หาร ค่าที่มากที่สุดก่อนนะครับ ก็คือล้าน ถ้าหาร ล้านแล้วมากกว่า 1 นะครับ ก็ เกินหลักล้านแน่นอน ให้มีหน่วยเป็น m นะครับ แต่เราจะปัดเศษด้วยนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่าล้านก็แสดงว่า อยู่ในหลักแสนลงมานะครับ ก็ ให้นับหน่วยเป็น k ก็คือหารพันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น โอห์มข้างหลังนี้คือ ใส่ไว้อาจจะสับสนนะครับ ตัดคำว่าโอห์มออกก่อน เพราะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็คือค่าที่ต้องการนะครับ 1K 20K 25K 25.5 นะครับ ตั้งแต่ 5 พอเจอฟังก์ชันปัดเศษก็จะเป็น 26K นะครับ ส่วน 2.3 ล้านนะครับ พอปัดเศษแล้วก็จะเป็น 2 ล้านนะครับ ลองมาตรวจคำตอบดูนะครับ กับสิ่งที่เราต้องการ ก็คือ ANS จะเป็น ลำดับ ก็คือจะไล่เรียงไปจากซ้ายไปขวานะครับ คีย์ตัวแรกก็จะเริ่มต้นด้วย 0 เราจะดูว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ตรงกับที่เราต้องการนะครับ แต่ในทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สมัยที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีการ ใช้ เมกะกับกิโลนี้กับค่าความต้านทานบ่อยนะครับ ซึ่ง เราก็จะนับ เป็นเต็มๆไปเลยนะครับ เช่น 1.43K นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่ สัญลักษณ์โอห์ม ปิดไปเสร็จแล้ว เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ก็จะคล้ายกันนะครับ แต่เรา จะไม่มีการปัดนะครับ ก็คือจะไม่มีการปัดเศษก็หารได้เท่าไหร่ก็จะใช้ตามนั้นเลย ไม่ต้องปัดเศษนะครับ ก็ลบออกไป ไม่ต้องปัดเศษนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราจะไม่ปัดเศษแล้วก็ หรือเราต้องการจำกัดจำนวนเศษไว้นะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชัน round แล้วก็ตามด้วย ตัวเลขที่ต้องการจำนวนทศนิยมนะครับ แต่อย่างนี้จะตัดออกไปเลย ให้เห็นเต็มๆไปเลยนะ ใส่เครื่องหมาย ก็ 20K ตรงนี้ก็จะเป็น 25.3 ก็จะเป็น 25.5 เราจะต้องการจำนวนเต็มไปเลยนะครับ ลองดูผลลัพธ์หลังจากที่ตัดฟังก์ชันราวออกนะครับ เดี๋ยว ขอใส่ value ให้เห็นชัดๆไปเลย ครับ 1,430 เป็น 1.43 K โอห์มนะครับ 20,000 ก็จะเป็น 20K โอห์ม ใส่ผิดที่ บันทึกไว้กันนะครับ ตัวเลขดูยากนะครับ แล้วก็จะใส่ number format format number จำฟังก์ชัน <laughs> ไม่ค่อยจะได้นะครับ number format สองหลัก 2 หลักน่าจะมีทศนิยมมาด้วย น่าจะเป็น number format แล้วก็ตามด้วย0หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ 1,430 ก็จะเป็น 1.43 k โอห์ม 20,000 ก็จะเป็น 20 k โอห์มนะครับ นี่ก็จะเป็น 25.3 25.5 2.3 เมกะโอห์มนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์เพื่อเปลี่ยน หน่วย ให้ตรงกับจำนวนที่ท่านต้องการนะครับ เช่น มีแฟนเพจ ท่านหนึ่งนะครับ ได้บอกว่า สามารถนำไปใช้กับเกมได้นะครับ เช่นเราต้องการอัตราแลกเปลี่ยนจำนวนเงินในเกมนะครับ เช่น 1 คอยนะครับ 1 คอยเท่ากับ 300นะครับ300 เหรียญ300 อะไรก็แล้วแต่นะครับจำนวน 300 แลกได้ เป็น 1 คอยอะไรเป็นต้นนะครับ ก็แล้วแต่เรากำหนดหน่วย ว่าต้องการจำนวนเท่าไหร่ ถึงจะได้หน่วยที่เราต้องการนะครับ เช่นตัวอย่างนี้ก็คือ 1 ล้านก็ได้หน่วยเป็นเมกะ 1,000 ก็ได้หน่วยเป็นกิโลนะครับ ก็